สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะกยท.หนุนตั้งตลาดกลางยางพาราเหนือล่างลั่นดันราคายางแผ่นเหนือ70ยางก้อนถ้วยไม่ต่ำกว่า30บาทต่อกิโลกรัมเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับพิษณุโลกนะคะกยท.หนุนตั้งตลาดกลางยางพาราโซนเหนือตอนล่างหลังแจ้งเกิดตลาดกลางยางพาราเชียงรายจนติดอันดับของประเทศไปแล้วเผยยาง EUDR ไม่ได้เงียบแค่เคลื่อนไปปลายปี 2568 พร้อมดันราคายางแผ่นยืนนะคะก็คือเหนือยืนที่70ยางก้อนถ้วยไม่ต่ำกว่า30บาทต่อกิโลกรัมเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดค่ะสำหรับดร.เพิกเลิศวงศ์พงษ์นะคะประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยรองผู้ว่าด้านการธุรกิจและก็คณะผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทยได้มีการร่วมประชุมผู้ซื้อพบผู้ขายตลาดประมูลยางนะคะกยท.จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีการกล่าวรายงานนะคะว่าเกษตรกรชาวสวนยางพารา9จังหวัดภาคเหนือตอนล่างก็ได้แก่แพร่เพชรบูรณ์อุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรตราดกำแพงเพชรนครสวรรค์จนถึงอุทัยธานีกว่า200คนค่ะได้มีการเดินทางมาเข้าร่วมโครงการประชุมผู้ซื้อพบผู้ขายตลาดประมูลยางกยท.จังหวัดพิษณุโลกเพื่อรับฟังแนวทางนะคะหรือว่านโยบายจากประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยทำความเข้าใจข้อตกลงในการซื้อขายผ่านตลาดกลางยางพาราซึ่งปัจจุบันซื้อขายผ่านระบบประมูลตลาดออนไลน์ที่จังหวัดเชียงรายค่ะเตรียมพร้อมนะคะในฤดูกาลเปิดกรีดรอบหน้าก็คือเดือนพฤษภาคม 2568 และเข้าร่วมงานเทศกาลปิดกรีดยางพารา ปีที่ 7 นะคะซึ่งคาดว่าจะมีเกษตรกรชาวสวนยางพาราประมาณ 2,000 คนเข้าร่วมงานนะคะ ซึ่งประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้กล่าวว่าชาวสวนยางพาราพิษณุโลกและจังหวัดรอบข้างเสนอจัดตั้งตลาดกลางยางพาราที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเนื่องจากปัจจุบันนะคะกยท.ได้จัดตั้งตลาดกลางที่จังหวัดเชียงรายก็ถือว่าประสบผลสำเร็จติดอันดับประเทศไปแล้วในการประมูลซื้อขายในแต่ละรอบนะคะแต่เกษตรกรภาคเหนือพิษณุโลกยังไม่สะดวกในการขนส่งยางแผ่นยางก้อนถ้วยขึ้นเขาไปเชียงรายนะคะจึงนำเสนอแผนโครงสร้างต่างๆก็อย่างเช่นตำแหน่งผู้ดำเนินการตลาดกลางยางพาราจังหวัดพิษณุโลกประมาณ10อัตราค่ะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็อย่างเช่น ตาชั่งลานรถตักและก็อื่นๆนะคะเพื่อจัดตั้งที่อาคารอเนกประสงค์ของการยางแห่งประเทศไทยซึ่งมีสถานที่อยู่แล้วเพียงตั้งเป็นจุดรับรองคนประมูลซื้อแล้วก็กลุ่มเกษตรกรผู้ขายยางพารามาทำการซื้อขายที่ ที่ตำบลวังดินสอนะคะอำเภอวังทองนั่นเองค่ะ หากอนุมัตินะคะก็คาดว่าจะทำได้ทันทีค่ะ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรบริหารยางพาราอย่างยั่งยืน และสามารถขายผลผลิตในราคาที่เป็นธรรม และยกระดับมาตรฐานยางพาราด้วยนะคะ ซึ่งดร.เพิ่งนะคะ ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวว่ารอบ 10 ปีที่ผ่านมากยท.ทำรายได้นะคะ เข้าประเทศปีละไม่ต่ำกว่า2แสนล้านบาทเศษนะคะ ปี 64 ก็คือสูงสุด 2.7 ล้านบาทแสนล้านบาทค่ะ และปี 67 ทำรายได้ 3.5 แสนล้านบาทนะคะ และตั้งเป้าหมายไว้จะได้เห็นรายได้ที่ระดับ 4 แสนล้านบาทเร็วๆนี้ค่ะ จากผลผลิตยางพาราในแต่ละปีประมาณ 5 ล้านตันนะคะ ล่าสุดลดลงเพียง 30,000 ตัน ถือว่าเล็กน้อยมากนะคะ อาจเป็นผลจากภาวะภัยพิบัติก็อย่างเช่นภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ แต่เชื่อว่าสวนยางพาราปลูกใหม่จะกลับมาทดแทนได้อย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ ทำให้ปริมาณผลผลิตยางพาราทั่วประเทศนะคะ 5 ล้านตันยังคงเดิม และจะผลักดันราคายางแผ่นให้อยู่ในระดับไม่ต่ำกว่า 70 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยไม่ต่ำกว่า 30 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งดร.เพิกนะคะก็ได้ย้ำทิ้งท้ายนะคะว่าถึงยาง EUDR จะเลื่อนบังคับใช้ แต่กยท.ก็เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อย่างเช่น การรับลงทะเบียนเกษตรกรเช็คพิกัดทำโฉนดต้นยางพาราด้วยนะคะ ซึ่งจะรับรองตลาดสหภาพยุโรปทันแน่นอนค่ะ